การที่จะไปพระนิพพานนั่นการที่จะสร้างคุณงามความดีท่านไม่ให้ท่านไม่ให้อยากว่าอย่างนี้นะฮะเวลาที่จะสร้างคุณงามความดีก็สร้างไปด้วยจิตใจที่มันวาง อย่างสบายสบายจะทำทางเอ้ยสร้างทานบารมีศีลบารมีภาวนาบารมีก็ให้จิตมันวางสบายว่าโอ้ยก็สาธุนะเราไม่เข้าไปเข้ากัน <coughs> แต่หลวงปู่ไม่เป็น ของหลวงปู่ไม่เป็นแบบนั้น มันตั้งสัตว์เลยอ่ะ เห็นไหมถ้าไม่สามารถทรงมรรคทรงผลเป็นพระอรหันต์ได้ตายซะเขาเอามาจากไหนตำรามีนี่ พระพุทธเจ้า ปรารถนาเป็นพระโพธิญาณ ทำเพียรอย่างสุดโต่งอัตตกิลมถานุโยคอยู่ตั้งหกปี ลองคิดดูสิ แล้ววันที่พระองค์จะตรัสรู้เป็นโพธิญาณดูที่ ตั้งสัตว์เลยก็ไม่เห็นว่าท่านวางไม่เอาอะไรพวกเราบ้าไหมไม่พิจารณาดูที่นั่นนี่การตัดสินปัญหามันต้องตัดสินปัญหาแบบนี้ เห็นไหมพุทธเจ้านั่นแบบอย่างที่ดีครูเอกของไตรโลกธาตุพิจารณาดูที่ครูเอกของไตรโลกธาตุ แม้นเลือดจะเหือดแห้งไป กระดูกจะผุพังไป เราจักไม่ลุกจากที่ถ้าไม่ตรัสรู้เป็นโพธิญาณดูที่ <coughs> ในพวกเราดิ กินคุกกันบาไหมมันมันสบายเหรอถ้าสบายพุทธเจ้าต้องสลบสลายสามหนปางตายนับไม่ถ้วนเหรอดูพุทธเจ้าเราที่สลบสลายสามหนปางตายนับไม่ถ้วนไอ้พวกเรานี่ ซบมือเปิบได้ไง อยู่อย่างสบายกินอย่างสบายแล้วจะให้จิตมันรวมจะให้จิตมันรวมใหญ่จะให้จิตมันดับทั้งโลกจะให้จิตมันสว่างไสวคิดผิด กิเลสตัวผีตัวนี้มันแรงมากมันสิงในหัวจิตหัวใจของสัตว์โลกไม่ว่ามนุษย์ไม่ว่าสัตว์เดรัจฉานไม่ว่าสัตว์นรกไม่ว่าเปรตไม่ว่าอสุรกายไม่ว่าเทวโลกไม่ว่าพรหมโลกแม้แต่อรูปภพ มันละเอียดนี่เราไม่รู้นี่ ใช่ไหมล่ะ อ้าวก็ไหนบอกว่าอรูปภพนี่ลักษณะคล้ายคลึง เหมือนกับนิพพานของพระพุทธเจ้า แล้วจะบอกไปว่า กิเลสมันยังอยู่มันยังละเอียดได้ยังไงอ้าว มันยังอยู่มันยังละเอียดมันไม่แสดงผล แต่เวลาที่ถอนออกจากอรูปภพแล้วมันก็เข้าหากันพับทันทีเห็นไหมล่ะ นั่นนั่นแหละกิเลสอย่างละเอียดมันก็นอนนิ่งใช่มันนอนหลับมันพักผ่อนพักผ่อนยาวหน่อยเฮ้ยพระพุทธเจ้ามันตรัสรู้เป็นสิบพระองค์ร้อยพระองค์มันค่อยตื่นตื่นตามอะไรตื่นตามที่จิตมันตื่นนั่นแหละ มันเคลือบกันอยู่นั่นมันแฝงกันอยู่นั่นเห็นไหมล่ะมันละเอียดไหมล่ะแล้วจะบอกว่าทำง่ายๆเหรอภาวนาถ้าใครบอกว่าทำง่ายๆโอ้ยชีเรานี่ไม่ลงอ่ะ เห็นไหมล่ะพระในสมัยพุทธกาลโอ้ยชนิดที่บอกว่าฝ่าเท้าแตกนิพพานในปากเสือโคร่งนิพพานในปากงูดูสิเอาหินมาทุบขาตัวเองเพื่อเป็นสักขีพยานก่อนที่โจรจะฆ่าสารพัดที่จะทำ เดินจงกรมจนฝ่าเท้าแตกโอ้ยสารพัด กว่าที่จะบรรลุ เข้าไปจุดนั้นที่ทำลายอาสวะได้ ไหนล่ะมันสบายไหนล่ะมันง่ายหลวงปู่ก็จะถามพวกเรานี่ เฮ้ยหลวงปู่นี่ต้องสลับสลบสลาย ปางตายนับไม่ถ้วน เรานี่นับได้นับไม่ได้เลยว่าสลบเท่าไหร่เห็นไหมล่ะวันนั้นเห็นไหมล่ะไปโป่งช้างไอ้ภูหลวงจังหวัดเลยนั่นนั่นตกลงมาจากหน้าผาที่สูงชันหลายเมตรนั่นมีแต่หินล้วนๆลูกก็เห็นอยู่นั่นสลบนั่นนั่นนะนั่นแต่ไม่ตายไม่ถึงที่ไม่ตายเห็นไหมล่ะยังไงก็ไม่ตายถ้าไม่ถึงที่อยู่ที่ไหนก็ตาม ต้องไม่กลัวตายต้องสละตายนั่นธรรมะอยู่ฟากตายถ้าใครสามารถทำจิตภาวนาไม่ห่วงหาอะไรอาวรณ์กับชีวิตได้ผู้นั้นสามารถที่จะเข้าสู่กระแสธรรมในปัจจุบัน ถ้าคิดว่าต้องการให้เป็นเสบียงต่อภพต่อชาติ ก็ต้องไม่ให้จางหายมันควันบุรีระลึกถึงตลอดทุกเมื่อเดินจงกรมนั่งภาวนาสวดมนต์ไหว้พระให้กำลังบุญนี้รวมลงปัจจุบัน ขณะนี้เดี๋ยวนี้ระลึกถึงในการทำจิตภาวนามาสามเดือนไตรมาสจนถึงปัจจุบันนี่ขณะนี้เดี๋ยวนี้เรายังอยู่เป็นปกติแห่งใจที่มีความเคารพเทิดทูนในศาสดาเอกของไตรภพคือพระพุทธเจ้าและจะเคารพอย่างนี้ต่อไปต่อไปทำจิตภาวนาหรือทำคุณงามความดีในพระพุทธศาสนาไม่มีคำว่าเสื่อมก่อนเสื่อมก่อนทำได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นตามสติกำลังปัญญาของตัวเองก็ไม่ได้ว่า แต่ผู้ที่มีใจเป็นปึกแผ่นแน่นหนาที่เรียกว่าอาจารสถานิสละเป็นสละตายเลยพูดให้ฟัง ถ้าใครต้องการ บุญกุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยต้องการมากต้องการผลในปัจจุบันก็เอาที่ดังที่เทศให้ฟัง เอาจริงเอาจังให้เป็นอาจารสถานให้ได้ บาปอกุศลก็จะล่วงไปล่วงไปบุญกุศลก็จะไหลรวมลงสู่ที่ใจก็จะสามารถทรงมรรคทรงผลในปัจจุบันไม่สงสัยอ้าวขอโมทนาด้วยสาธุ